เพื่อนๆครับ มีข่าวร้ายจะบอก ที่จริงอ่ะผมเริ่มอัดเกมเนี้ยตั้งแต่ ก่อนเที่ยงประมาณ 11 โมงกว่าๆนะ แต่ว่าทำไมรู้ครับ ผมลืมเปิดไมค์ครับ แบบนี้เดี๋ยว งั้นเอาแบบนี้เดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆนะครับว่าทำอะไรไปแล้วบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ คือผมหารองเท้าแก้วเจอแล้ว จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยู่ไกลบ้านนะครับ อยู่แค่ทางขวานี่เอง แล้วผมก็เอารองเท้าไปคืนเจ้าหญิง หลังจากที่เราเก็บรองเท้าได้แล้วก็วิ่งมาที่ปราสาทนะครับนำรองเท้ามาคืนให้กับเจ้าหญิง หลังจากที่เจ้าหญิงพูดคุยกับเราเสร็จนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง แล้วเธอก็จะเดินทางมาเป็นลูกค้าที่ร้านอาหารเราหนึ่งครั้งนะครับ ให้เพื่อนๆเดินทางกลับไปที่ร้านอาหารของตัวเองนะครับ แล้วก็จะพบกับเจ้าหญิงที่อยู่ในร้านเรานะ เป็นไงบ้างครับ เจ้าหญิงน่ารักไหม ใครว่าอาเนียกับเจ้าหญิงน่ารักกว่ากัน คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยครับ พอผมเสิร์ฟอาหารให้กับเจ้าหญิงเสร็จ ก็ไปเปิดร้านอาหารชั้น 3 แล้วตกแต่งด้วยต้นซากุระ เพื่ออัปเกรดให้ร้านเราดูดีขึ้น ลูกค้าจะได้เข้าเยอะขึ้นนะครับ โดยในระหว่างนี้ผมก็ทำ quest เสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้า VIP ไปด้วย ตอนนี้ level up แล้วเป็น 14 ตอนไหนดูดิ มี quest อะไรบ้าง เสิร์ฟลูกค้าให้ครบ 1,000 คน แล้วก็ไอ้ที่เรายังไม่เสร็จนะ VIP ไอ้ VIP นี่เรามีวิธีไหมที่ทำให้เข้าร้าน ลูกค้า VIP ถ้าต้องซื้อโต๊ะใช่ไหม โต๊ะที่ดึงดูดลูกค้า VIP อันเนี้ยเรามีดึงดูดเอลฟ์ทำให้เอลฟ์เข้ามาในร้าน โต๊ะนี้ เฮ้ย ถาด silver นี่ก็ดี ถาด silver นี่ทำให้ลูกค้าจ่ายเร็วขึ้น 20% กินเร็วขึ้นเหรอ ใช้สุ่มพื้นที่สุ่มเพิ่มทุกครั้งที่คุณใช้ ค่าใช้จ่าย 10,000 ต่อการสุ่ม 1 ครั้ง ผมว่าต้องซื้อนี่ก่อน เก้าอี้ ซื้อเก้าอี้ของเอลฟ์ก่อน เราจะได้เพิ่มตังค์ได้เร็วขึ้น gingerbread นี่เท่าไหร่ 10,000 ซื้อมา4ตัวเลย หมด เดี๋ยวรับลูกค้าก่อน เนี่ยโต๊ะนี้เราจะให้เป็นโต๊ะ gingerbread 4โต๊ะ เป็น4ตัว มันหันเข้าทางเฮ้ย มันไม่หันเข้าทางนี้ล่ะ เมื่อกี้ผมเก็บนี่มาต้นไม้ พูดถึงต้นไม้ผมตกแต่งชั้น3ไว้เดี๋ยวไปดูนะ ชั้น3นี่ปรับมุมใหม่เราจะเอาต้นไม้แล้วก็พวกของตกแต่งมาใส่ไว้ตรงนี้มันจะได้ไม่รกข้างล่าง จะได้แล้วก็เพิ่มลูกค้าที่เข้ามาในร้านด้วย1 2 3 4 5เอาสัก5ต้นก่อน2 3 4 5ตอนนี้ไม่มาเลยลูกค้า VIP เอลฟ์ก็ยังไม่มา รับลูกค้าก่อน ช่วยเด็กเสิร์ฟเสิร์ฟอาหาร เฮ้ยอันนี้มาทำอาหาร รับลูกค้าด้วยไม่มีเด็กเสิร์ฟรับลูกค้าเลย ว่าแต่ตอนเนี้ย พวก ทั้งลูกค้า VIP ทั้งพวกเอเลี่ยนซานต้านี่ยังไม่มาเลย อ่ะตรงนี้ customer ลูกค้าที่ แต่ F ก็ออกเนี่ย VIP 2 คน แล้วก็มี นี่เจ้าหญิงมา1คน เซเลบมา2คน ซานต้าโจรสลัดยังไม่มา ปีนโต๊ะรับนี่ออเดอร์เลย เนาะเดินดีๆไม่ได้ไง เพิ่ง <laughs> เห็นมองไปมองมาก็หน้ามันปั่นมากเลยอาเนียด้วยนี่ ต้องรีบเก็บเงินลูกค้าด้วยคนต่อไปจะนั่งได้ อันนี้ถ้าเสียงแปลกไปก็ผม อันนี้ครับถ้าเสียงมันแปลกไปก็ไม่ต้องตกใจนะผมมาเล่นช่วงเย็นอีกทีนึง เสียงอาจจะไม่เหมือนช่วงกลางวันแต่ไม่น่าต่างกันมากเนาะ แต่ดูแล้ว part นี้ ถ้าจะทำยากอะลูกค้า VIP ยังไม่ยอมมา เราคงต้อง ถ้าเล่น part นี้น่าจะเน้นที่เก็บตังค์เยอะๆ แล้วก็ซื้อโต๊ะซื้ออะไรไป หรือไม่ก็ซื้อพวกเครื่องประดับอะ ถ้าเป็นเครื่องประดับดีกว่าเพราะโต๊ะเราเยอะแล้ว เดี๋ยวซื้อเครื่องประดับไปใส่ให้ร้านเราดีขึ้น แล้วข้างล่างก็จะทำเป็นโต๊ะให้เอลฟ์อยู่ ก็ต้องเก็บตังค์ซื้อโต๊ะ ซื้อโต๊ะของเอลฟ์ราคาเท่าไหร่นะโต๊ะเอลฟ์ 18,000 เฮ้ยหรือเราจะอันนี้เลย แท็ก Princess Customer Increase 10% Combine with a Princess Chair อ๋อไอเนี้ยถ้าเราเก็บ ถ้าเราใช้คู่กับเก้าอี้ของเจ้าหญิงก็จะเพิ่มโอกาสเข้ามาเพิ่มอีก เออถ้าเราใช้คู่กับเก้าอี้ของเจ้าหญิงอ่ะเจ้าหญิงจะมีโอกาสเข้ามาเพิ่ม ผมว่าเปลี่ยนนี้ดีกว่าเครื่องล้างจานแต่ธรรมดามันเปลืองพื้นที่เดี๋ยวเอาแบบ 3,000 มาแทนตรงนี้ จะได้ประหยัดพื้นที่ แล้วก็เนี่ย สัก4ตัวอ่ะแค่นี้พอ ที่เหลือก็ จะเก็บไว้ก่อนเผื่อมี quest อะไรให้ทำ จะลงไปชั้นล่าง ไปดูว่าเดี๋ยวเราลงไปดูกันว่า ลูกค้า VIP มาหรือยังโอ้เนี่ยไม่เก็บอ่ะ ทำไมไม่เก็บ เด็กเสิร์ฟไม่ยอมเก็บตังค์ รับออเดอร์ <coughs> โอเคผมว่า เราไปสำรวจข้างนอกกันไหมไปดูข้างนอกว่ามีอะไรเพิ่ม หลังจากที่เราเสร็จ quest เจ้าหญิงไปแล้วอ่ะแล้วยังอยู่หรือเปล่าตรงกลาง ถ้าไม่อยู่แล้ว เราเดินดูรอบๆรอตังค์ ระหว่างนี้ก็รอตังค์กับลูกค้า VIP ไม่มีอ่ะ เฮ้ยนี่ไงเจ้าหญิงอยู่นี่ คุยได้ไหม ไอ้ลอสอ่ะฮะ อ๋อหรือว่าเราจะเก็บได้เรื่อยๆเหรอรองเท้า เจ้าหญิงเราเก็บได้เรื่อยๆปะ ไปดูดีกว่า เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วใช่ป่ะ นั่นไง เฮ้ย ถ้าเราไปส่งปุ๊บ ถ้าเราไปส่งแล้วอ่ะเดี๋ยวเจ้าหญิงก็จะมาที่ร้านเราอีกรอบปะ ลองดูลองดู เจ้าหญิงเจอรองเท้าแล้วอ่ะไปรองเท้า เฮ้ย เจ้าหญิงจะไปที่นั่นเปล่าร้านรอ เรามารอที่ร้านเลย มาเปล่าเฮ้ยมาด้วยเจ้าหญิงมาจริง อ๋อโอเค อย่างนี้ถ้าเราช่วงกิจกรรมเนี่ยถ้าเราอยากให้เจ้าหญิงมาร้านเรา บ่อยๆแล้วก็ต้องคอยไปทำไอ้เรื่องรองเท้านี่ปะไปหารองเท้าให้ น่าจะเป็นรายวันหรือเปล่าครับ อันนี้ใครเคยอันนี้ใครแบบ ลอง ดูแล้วแบบได้ทุกวันหรือได้ยังไงเนี่ยใครรู้บ้างก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับ มาแล้วมาแล้ว ไหนเนี่ยนี่เหรอเจ้าหญิงนี่ไง ใช่ไหม <laughs> เนี่ยอย่างบีม หน้าอาเนียนะอย่างบีมโอเคโอเค ให้เจ้าหญิงเขากินไป เรามาจัดการร้านต่อ <coughs> เรามาจัดการร้านต่อดีกว่า quest ตอนนี้ก็มีเสิร์ฟลูกค้า 1,250 คนกับ VIP เหมือนเดิม เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีลูกค้า VIP มาหรือเปล่า เดี๋ยวจะตัดไปครึ่งชั่วโมงเลยนะ ครึ่งชั่วโมงผ่านมาแล้วครับ แต่ว่าลูกค้า VIP ยังไม่ครบ 3 คนเลย ตอนนี้ได้แค่ 2 คน ตอนนี้ผมเล่นมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ลูกค้า VIP ก็ยังไม่มา ผมว่าเรามาปรับร้านก่อนดีไหม จะได้ไอ้นั่นเร็วขึ้น ปรับร้านครั้งสุดท้ายแล้วทำให้ลูกค้ามาได้เร็วขึ้น ผมมีวิธีอยู่ ขั้นแรกเลยเราต้องปิดร้านก่อน ไปกลับร้านทั้งหมดกลับบ้านทั้งหมดไป เชิญลูกค้ากลับบ้านก่อนครับ ชั้น3ไม่ต้องเคลียร์เพราะว่ามันมีแค่ของตกแต่ง อย่างแรกเราต้องเก็บตังค์ตรงนี้ก่อนเด็กเสิร์ฟล้างจานดิ อ่ะล้างจานก่อน จานพวกเนี้ยล้างได้ไหม เดี๋ยวต้องล้างเองเหรอ โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ล้างจานเสร็จหมดแล้ว ตอนนี้เก็บจานหมดแล้วนะต่อไปก็จัดร้านเลย โดยวิธีจัดของผมก็คือเอาไอ้ตัวรับออเดอร์ไว้ตรงระหว่างตรง teleport ขึ้นชั้น2ทำให้เด็กเสิร์ฟอะเสิร์ฟได้เร็วขึ้นเพราะว่ารับออเดอร์ไปปุ๊บก็ teleport ขึ้นชั้น2ไปเลยนี่3เครื่องไปเลย เสร็จปุ๊บ ตรงเชฟอะก็มาทำเอาของตรงนี้มาทำเลย จากตรงที่รับมาทำตรงนี้ เครื่องมันคนละแบบกันปะ ผม เอาอย่างนี้ก่อนก็ได้ไม่เป็นปัญหาหรอก เชฟเรามีกี่คน9 10 11คนถ้ามีเตาก็ต้องเป็น11เตาใช่ไหม6 7 8 9 10มีแค่10เตาแต่มีเชฟ11คน เดี๋ยวซื้อเตาเพิ่ม1เตา เอาเตาดีๆเลยนี่เลย2หัว แล้วเสร็จปุ๊บก็ตรงนี้ก็เป็นเครื่องซักเลยไอ้เครื่องล้างจาน พอเด็กอ่ะพอคนล้างจานอ่ะเอาจานจากชั้น2ลงมาใช่ไหมแล้วเขามาล้างจานตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะว่างก็จะหยิบออเดอร์ขึ้นไปได้เลยถ้ามีออเดอร์ชั้น2หรือมีออเดอร์ชั้น1ก็แค่หยิบออเดอร์ตรงนี้แล้วก็ไปต่อได้เลย ผมเอาทำแบบนี้ดีกว่า เอาเครื่องล้างจานรอบ ที่จริงจะให้เร็วก็เอาเครื่อง ล้างจานไว้ตรงนี้ด้วยอันหนึ่งอันนี้ นี้ ชั้นบนก็มีเครื่องล้างจานด้วย พอตอนที่ล้างจานพอเอารับจานจากชั้น2เสร็จอะถ้าบางคนถ้าเครื่องข้างล่างมันไม่ทันก็รับจากให้เดี๋ยว ก็จะล้างจานตรงนี้เลยก็ได้แล้วลงไปเลยแล้วลงไปข้างล่างต่อ อ่ะนี่ก็ตั้งไว้สวยๆ เราจะให้ชั้นแรกเต็มก่อนนะ ชั้นแรกผมจะวางโต๊ะแบบ2โต๊ะแบบ2ช่องอย่างเงี้ย ผมคิดว่าวิธีนี้น่าจะดีกว่าก็คือวางโต๊ะแบบ2ช่อง แล้วให้เป็นแนวยาวแบบนี้ อย่างนี้ให้เรามีทางเดิน1ช่อง อย่างนี้ ปุ๊บ วางเก้าอี้เข้าไปเดี๋ยววางเก้าอี้ดีๆ ถ้ามันไม่เข้าไปดีๆ อ่ะอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็วางต่อไปให้สุดทางนี้เลย ได้กี่โต๊ะ เราถ้าอยากจะให้สวยงามก็คือเว้นตรงกลางออก เฮ้ยหรือว่าเราจะทำเป็นแนวนั่นดิ ถ้าเป็นแนวตั้งอย่างนี้มันจะได้ไม่ต้องเว้นตรงกลาง แต่มันก็ต้องซอยพื้นที่อย่างนี้ก็ได้อะผมว่าอย่างนี้ก็ได้ แล้วเราก็ผ่าตรงกลางออกไหมตรงกลาง เช็คระยะตรงกลางตรงนี้ มันอยู่ระหว่างแนว2โต๊ะ เอาออกไปโต๊ะหนึ่งแล้วก็อ่ะนี่ก็ได้อ่ะให้มันไม่ต้องตรงเป๊ะก็ได้นะ เป็นไร นี่แหละแล้วเราก็วางเก้าอี้ ให้ลูกค้านั่ง ตรงหัวนี้เราไม่ต้องวางจะได้เดินง่ายๆด้วย เดี๋ยวสักพักลูกค้าก็จะมาละ เนี่ยเริ่มมาละ เราก็วางแบบนี้เพิ่ม เฮ้ยเมื่อกี้เข้ามาตรงนี้ก็พุ่งไปนู่นเลย ใช้เก้าอี้อันนี้ก่อน ส่วนเก้าอี้ modern 12 อันเนี่ยเดี๋ยวผมไปวางไว้ชั้น2เฮ้ยโอเคลูกค้า VIP มาละ quest เสิร์ฟ VIP 3 คนก็จะเสร็จ รีบเสิร์ฟเขาเลย ตกแต่งตรงนี้มันน่าจะทำ โต๊ะไม่ได้แต่ว่าจะให้ลูกค้าแบบไม่ถูกบังก็วางงี้อ่ะ ตกแต่ง แล้วก็ open ไม่ open ห้อย ตรงนี้ก็ตกแต่งเป็นขอบๆไปเลย ปูพรมแดงซะหน่อย ไม่พอ ผมมันไม่พอเชยงั้นเอาแค่ เฮ้ยโอเคลูกค้า VIP มาเพิ่มอีกหรือว่าวิธีนี้ดีแล้วที่ผมทำ ลูกค้า VIP มา2 คนเลย แค่ปรับร้านอย่างนี้ลูกค้า VIP ก็มาแล้ว เฮ้ยดีดีดี ลูกค้า VIP มาเร็วเอาแค่ชั้นนี้ดูก่อนว่าจะเต็มไหมถ้าลูกค้าไม่เต็มที่ชั้นนี้เราไม่ต้องเพิ่มที่ชั้น2นะครับ เด็กเสิร์ฟจะเสิร์ฟไม่ทัน เอาแค่นี้ก่อน แล้วผมเป็นเนี่ยเพื่อนๆเป็นไหมบางทีเนี่ยจะมีบั๊กจานติดอยู่ที่มือ ไม่ใช่ว่าจานไม่ได้ล้างนะแบบเอาไปล้างแล้วก็ยังอยู่ที่มือ ไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไร วิธีแก้ก็แค่เข้าออกเกมใหม่อ่ะมันเสียเวลาต้องเข้าออก ผมจะซื้อเก้าอี้มาเพิ่ม ต้องขาดเก้าอี้กี่ตัวจะครบ4เอ้ย3ตัวป่ะ1 2 3โอเค ซื้อเก้าอี้1ตัว เก้าอี้ Ginger Bedding 1ตัวโอเค แล้วอันต่อไปเราก็ซื้อเป็นโต๊ะ เฮ้ยให้ตังค์เยอะ ไปครับเสร็จแล้ว ลูกค้า VIP เสิร์ฟต่อไปก็ต้องเสิร์ฟไปครบ5คน เสิร์ฟลูกค้า 1,500 คน ซื้อต้นไม้25ต้น ดีเลยต้นไม้25ต้นมันทำให้ร้านเราแบบดูไอ้นั่นนะเขาเรียกว่าอะไรสวยงามมากขึ้น แล้วลูกค้าก็จะเข้ามามากขึ้นงั้นผมขึ้นไปชั้น3นะ ชั้น3นี่ ตอนที่ผมตัดออกไปแบบไม่ได้ถ่ายอ่ะผมซื้อต้นไม้มาเพิ่มอีก ไงเดี๋ยวซื้อต้น ซื้อกี่ต้นนะ25ต้นโอเค25ต้น25ต้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5กดไปกดไปกดไป กี่ต้นอ่ะ ซื้ออีก4ต้น อีก4ต้น1 2 3 4เรียบร้อยเสร็จ quest ซื้อต้นไม้โอเคต่อไปล่ะ มีเชฟ16คนใช่ไหม เชฟ16คน เดี๋ยวรอจ้างเชฟเพิ่ม แสดงว่า quest นี้ทำยังไม่ได้ แล้วติดที่เลเวลด้วย ก็เสิร์ฟลูกค้า 1,500 คนกับ VIP อีก2คน โอเคครับงั้นผมขอตัด part นี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่ารวมกับของที่เล่นไปช่วงกลางวันแล้วมันก็เยอะอยู่เดี๋ยวผมจะได้ตัดคลิปให้ทัน แล้วจะได้อัปโหลดคลิปตอนเที่ยงนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่